ที่นี่คือวัดเดิมบางนะครับผม วัดเดิมบางที่อยู่สุพรรณบุรีหรือวัดคงคาชื่อเดิมนะครับ ซึ่งในกระแสโลกโซเชียลหลายเดือนที่ผ่านมาตรงนี้จะ เป็นที่โด่งดังมากนะครับผม มีทั้งท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศ แล้วก็มีการเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีนะครับ ของพระอาจารย์ที่นี่นะครับผม ซึ่งใครจะมาเจิมก็ ต้องเข้าคิวครับ เห็นในโลกโซเชียลแล้วก็คิวยาวมากเลย ซึ่งวันนี้ก็ได้มาเที่ยวพามาชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำครับ ก็มีคนมา กราบสักการะกันไม่ขาดสายนะ ที่วัดเดิมบางแห่งนี้ ตรงนี้ก็เป็น จุด จำหน่าย ธูปดอกไม้แล้วพวงมาลัยนะครับ เสร็จแล้วก็เดินมาตรงลานกว้างๆตรงนี้ก็มาทำการ สักการะท้าวเวสสุวรรณเป็นแม่น้ำท่าจีนนะ ริม ริมนี่เขาก็มีการ สร้างศาลาเล็กๆนะครับ เป็นซุ้มให้นั่งพักผ่อนนะครับ วันที่ไปนี่ก็มีคนมานั่งทุกซุ้มเลยนะ น่าจะมารอ เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีกันนะครับผม คิวยาวมากนะครับ ที่เข้าไปดูเมื่อกี้นี้ เนี่ยครับด้านนี้ครับ ลานกว้างๆนี่ก็เลยก็มีคนมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านในวัดกันนะครับผม วันที่มานี้ซึ่งก็เป็นวันธรรมดานะ ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่คนก็ยังเยอะอยู่ รถจอดเต็มวัดนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวมา กราบสักการะบูชาหรือมาเจิมฝ่ามือก็ ให้ดูมาวันธรรมดานะครับ จะมีที่จอดอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเรือนไทยที่ พระอาจารย์ท่านได้ เจิมว่ามีเปิดดวงเศรษฐีนะครับ ก็จะมีผู้คนมารอ เข้าคิวกันเยอะแยะมากมายนะครับผม เนี่ยครับ ด้านนี้เป็นบรรยากาศของการ รอคิวนะครับ ก็จะมีผู้คนมานั่ง นั่งรอกันเยอะแยะเลยนะ เยอะแยะจริงๆ เราก็ไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปกราบ หลวงพ่อแบนกับหลวงพ่อแจ่มแล้วก็หลวงพ่อกวยครับอยู่ด้านนี้ครับผม ด้านนี้เป็นโบสถ์โบราณซึ่งอยู่หน้าวัดนะครับ ด้านในก็ประดิษฐานพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับผมเดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ